สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ วันนี้ก็มาเที่ยวที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านอีกเช่นเคยนะครับนะก็ มาถ่ายบรรยากาศเนาะนี่ก็เหมือนฝนลงเม็ดเลย FC นะแต่ว่ามันก็ยังมีแดดนะ แต่แดดมันก็ไม่ได้ออกทุกที่นะ FC มันออกเป็นบางจุดบางจุดก็ไม่มีแดดนะครับ ถ้าฟ้ามาเนี่ยผมสันนิษฐานว่า ยังไงฝนก็ตกนะ แต่นี้เริ่มมีหึ่มๆแล้ว นะวันนั้นมาถ่ายก็โอ้น้ำยังเยอะอยู่เลย FC นะ นี่น้ำท่วมบันไดขั้นที่3เลยนี่ บันไดขั้นเนี่ย ที่เพิ่งแห้งไป ท่วมแบบท่วมหมดเลยพออีกวันหนึ่งอีกวันหรือ2วันอะไรเนี่ยผมมาถ่ายเอ้า เหลือปิ่มบันไดขั้นที่3แต่พอมาวันนี้ไหมมันก็ ถ้าเทียบเป็นน้ำไหมก็เหลือประมาณ 2.8 ลิตรอ่ะ เอางี้ดีกว่า นะ โอ้วันนั้นท่วมบันไดขั้นที่3ท่วมบันไดขั้นที่3เต็มๆอ่ะประมาณ ถ้าเทียบเป็นน้ำอีกก็ประมาณ 3.1 3.2 ลิตรไปนะ ถ้า FC ถามผมว่าถ้าน้ำท่วมบันไดขั้นที่4ขั้นที่ผมยืนเอางี้ดีกว่าขั้นที่ผมยืนเนี่ย เป็นยังไงผมบอกเลยน้ำที่ฝายจะล้นแรงมากเลยนะแต่ถ้าว่า ถึงมันถ้าบันไดขั้นที่4มันก็ล้นได้ไม่นานหรอก FC เพราะว่า มันน้ำที่ฝายล้นแรงมากก็จริงแต่ว่ามันก็ล้นแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวน้ำก็หมดเพราะมันจะระบายออกไปฝั่งนู้นไงเพราะฝายน้ำล้นมันก็ ล้นออกไปเรื่อยนะ ก็ขออภัยเนาะที่ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ชมนะก็ ไปช่วยงานเท่าแก่เพื่อนนะที่สวนนะ ไปทำ2 วันแต่ถ้ารวมๆแล้วเท่ากับวันหนึ่งอ่ะ นะ เท่ากับวันกว่าๆนะครับ ถามว่า มันหนักไหมงานทุกงานมันก็หนักหมด FC แต่งานอย่างเงี้ย บอกเลยถ้ารวมๆก็หนักมากมันทำงานตากแดดใน FC วันแรกที่ไปทำโอ้ยอยู่ในเตี้ยๆเนาะอยู่ในคอก10 ล้ออ่ะ โอ้เกือบหายใจไม่ออกหัวใจเกือบหยุดเต้นอ่ะมันร้อนนะคะเนี่ยเหมือนกระบะรถมันโดนแดดโดนแดดแล้วมันก็เผาไอร้อนออกมาอีกโอ้ ไม่ไหว FC เกือบช็อกอ่ะเอางี้ดีกว่า ผมก็ต้องเดินออกมาไปหาขอน้ำ ที่บ้านเพื่อนรุ่นน้องกินที่เขาเอามาไปขอน้ำเขากินไง แต่ตอนนั้นเพื่อนผมไม่อยู่แล้วเพราะเพื่อนผมกลับมาแป๊บนึงมาไม่กี่วันหรอก ก็เพิ่งกลับเพื่อนผมก็เพิ่งกลับไปเมื่อวานนะ ก็เอาสับปะรดไปก็ขับ10 ล้อมาก็ใส่สับปะรดไปขายแล้วก็ไปวิ่งดินที่ชลบุรีต่อเลยมั้งนะ เมื่อวานนี้เพื่อนผมก็เอาผมกลับมาจากที่สวนใช่ไหมแล้วก็ ให้ผมมาเอามอไซค์เนี่ยไป ซื้อของซื้อขนมซื้ออะไรเขาอะของใช้เขาแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาส่งเพื่อนเพื่อนก็รีบแต่งตัวแล้วก็รีบไปเลยนะ ผมก็นั่งพักอยู่ที่บ้านเพื่อนแหละแป๊บหนึ่งก็ไม่มีคนอยู่อะเขาอยู่สวนหมดใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ไหวอะนะ ผมบอกเลยนะคุณทำงานอะไรก็ช่างอะนะ อย่าบอกว่างานตัวเองอันนั้นน่ะหนัก นะ ถ้าคุณมาทำงานตากแดดแล้วคุณจะรู้สึกนะผมบอกเลยนะงานทุกงานน่ะหนักเหมือนกันแต่ถ้าคุณได้มาทำงานตากแดดผมบอกเลยอันนั้นน่ะ จะคูณ4คูณ5คูณ6คูณ7ไปเรื่อยๆเลยนะ ยิ่งเป็นบ่ายๆหน้าร้อนโอ้เป็นผมผมไม่อยากไปทำหรอกร้อนจริงนะ ลองคิดดูว่าคนที่บ้านเพื่อนรุ่นน้องผมอะแล้วกระทั่งเพื่อนรุ่นน้องผมเองอะที่เคยทำเมื่อก่อนก่อนที่เขาจะไปขับรถ10 ล้ออะ มันก็หนักมากนะ ถ้าผมไปทำอย่างเขาอ่ะผมยังคิดเลยกูจะอยู่ได้หรือเปล่าวะ ถ้าใครที่ทำงานโรงงานงานออฟฟิศนะหรือจะ งานที่ว่าเอาง่ายๆงานอยู่ในร่มอ่ะทำไปเถอะครับนะงานแค่หนักแค่ไหนถ้างานมันไม่มากจนเกินถ้าเราต้องดูความจำเป็นอ่ะ ถ้าไม่มากเกินไปก็ ยิ่งถือว่าไม่หนักนะ ถ้าไปตากแดดเมื่อไหร่ผมบอกเลยชิบหายไม่บอดนะครับ อ้าวเมื่อกี้ฝนมาฝนไปไหนแล้ว เดี๋ยวก็มา FC มันไม่ได้ลงเม็ดแค่นี้หรอกนะ นี่ผมก็ มาจ่ายค่าโทรศัพท์นะจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วก็ เลยมาถ่ายคลิปเลยเพราะว่า จากบ้านผมมาตู้บุญเติมตู้บุญเติมก็อยู่ข้างบ้านเพื่อนรุ่นน้องผมอะ ก็ประมาณ750 เมตร800 เมตรไป แล้วผมก็ขี่รถมาฝายต่อก็อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงฝายนี้แล้วก็เลยยิงยาวมาเลยนะครับ ก็ประมาณกิโลกว่าๆนะ วันนี้เป็นอะไรผมตื่นมาไฟก็ดับ ผมกำลังกินข้าว ไฟมา พอไฟมาผมก็พอผมกินข้าวเสร็จใช่ไหมผมก็ขี่รถเนี่ยขี่เจ้าสปาร์คคันนี้ออกไป อะไรไปเติมน้ำมันที่ตลาดในตัวอำเภอแล้วก็ไปซื้อหัวอาหารแมวที่โลตัสนะที่โลตัสในตัวอำเภอนั่นแหละก็ ไปซื้อกลับมา แล้วก็นอนพักกันแป๊บนึง เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าแดดแรงมากออกตลาดในตัวอำเภอเอ้ยขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ตากลม มีลมผ่านตัวยังจะไม่ไหวเลยมันเหมือนหน้าร้อนไงไม่รู้อ่ะ หรือมันร้อนอบอ้าวก็ไม่รู้นะแต่มันร้อนจริงๆนะครับ ก็กลับมา ก็มานอนตักเปิดแอร์ที่บ้านไม่ถึง5 นาทีเลยไฟดับพึบ เนี่ยแล้วแม่งก็เพิ่งมา ผมว่าเอ้ยแอร์หาเลยเอ้ยไฟหาแล้วไม่ขยันดับเนอะ มันแทบจะไม่เคยดับมาเกือบปีนะ FC อยู่ดีแม่งพอแม่งดับก็ดับติดต่อกันเลยนะเดี๋ยวถ้าแม่งดับอีกสักสี่เอ้ยวันนี้ดับไปแล้วใช่ไหม2 รอบถ้าไม่ดับอีกสัก 4-5 รอบเดี๋ยวผมจะแจ้งแม่งที่การไฟฟ้าแล้วแม่งไม่ไฟดับบ่อยยังวะนะ แม่ที่ผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ยไม่เคยตัดเลยนะ ไม่เคยหักเลยเอ้ยสมมุติว่า เขาต้องคิดค่าไฟกับเรา 1,000 บาทใช่ไหม สมมติคุณมีข้อผิดพลาดไฟฟ้าดับ คุณก็ต้องให้เราจ่ายแค่800 หรือ 900เดี๋ยวเพราะว่าคุณผิดพลาดของคุณเองนะน้ำประปาก็เหมือนกันนะน้ำไม่ไหวน้ำไม่ไหลเราต้องใช้น้ำค่าน้ำประปาก็ต้องจ่ายสมมติเราต้องจ่าย100 บาท เขาน้ำประปาไม่ไหลละเขาต้องให้เราจ่ายสัก80 หรือ 90 บาทอะไรเงี้ยนะ ผมแม่งไม่แฟร์เลยนะแต่ว่าเนาะ มันผลประโยชน์ผลการประกอบอะไรประกอบการอะไรไม่เข้าใครออกใครนะ ถ้าผมคิดได้ประดิษฐ์ได้แล้วถ้าผม เอาจริงๆนะโอ้ผมผลิตไฟใช้เองแม่งเลยนะ ผลิตไฟใช้เอง นะ ผลิตน้ำประปาก็ไม่ยากเนาะเจาะน้ำบ่อบาดาลดูดใต้พื้นมาใช้ก็ได้นะ เราก็ได้น้ำใช้แล้วนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างที่บ้านเพื่อนน้องๆผมอะถ้าแก่เขาทำไว้ ดูดน้ำจากบ่อใต้บ่อมาใช้ ก็ทำมาไม่นี่ตั้งหลายปีนะตั้งแต่ผมไปเล่นมาก็ เอาง่ายๆอ่ะเขาไม่เคยได้เสียค่าน้ำประปาเอางี้ดีกว่านะ เขาก็ดูดน้ำเขามาใช้ตลอดนะครับนะก็ถือว่าดีนะ ลมเย็น FC นี่ตื่นมาผมก็ตื่นมาโอ้วันนี้ตื่นมาน่าจะ 2 วันก่อนนะน่าจะเพลียเพราะว่าเมื่อวานซืนก็ไป อันนี้ใช่ไหมโยนสับปะรดบนรถ เมื่อวานนี้ก็ไปโยนก็เสร็จเมื่อวานใช่ไหมเพื่อนก็กลับเมื่อวานด้วย เพราะว่า ที่จริงอ่ะเมื่อวานซืนอ่ะคืนของเมื่อวานซืนใช่ไหม ผมนอนปกติผมเริ่มนอนเกือบเช้าแล้ว แล้วคราวนี้จำได้เว้ยมานอนตอนตี 3แล้วตี 5แม่ก็ปลุกไปส่งเนาะ ก็นอนแค่นั้นแหละแล้วก็ว่าจะนอนต่อ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้มา 6:26ก็จนตี 5ไปส่งแม่จนถึง 6:26ก็ไม่หลับ ก็เลยไปทำงานเลย แล้วก็คืนของเมื่อวานซืนมั้ง ก็ทำงานเสร็จแล้วก็มาเล่นนะมาเล่นกันกับเพื่อน เล่นเกมเล่นอะไรกันก็โอ้ยเนาะ ก็ ประมาณ 3-4 ทุ่มก็แยกเราก็เริ่มง่วงๆตึงๆก็เลยเพื่อนแยกเราก็กลับบ้านแม่งเลยนะ ก็กลับมาบ้านนะกลับมาบ้าน มาพอมาเช้าเมื่อวานแต่ว่าคืน เมื่อวานนี้วันที่11ใช่ไหมคืนของวันที่10เอานี่กว่า โอ้กลับมาจากเพื่อนนี่ผมหลับปุ๋ยเลยนะ แต่ว่าไปส่งแม่ตอนตี 5กลับมาก็ไม่นอนเหมือนเดิมอ่ะก็เลย นอน ยาว ก็เหมือนได้นอนเต็มอิ่มเนาะ แต่พอเมื่อวานนี้ก็เสร็จเมื่อวานใช่ไหมพอเมื่อคืนก็ น่าจะหลับประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนมั้ง คราวนี้ก็ยาวเลย FC ผมเพิ่งมาต่อพอไปเพิ่งมาตื่นตอนเกือบ 11 โมงผมตื่นปั๊บก็ล้างหน้าแปรงฟันก็ ไปซื้อข้าวกินนะแม่ทิ้งตามไปซื้อข้าวกินก็ กินเสร็จแล้วก็เข้านั่นแหละที่ผมได้ฟังเข้าไปในตลาดในตัวอำเภอเลยนะ แล้วกลับมานอนที่ว่าแหละกลับมานอนตากแอร์ได้ แป๊บหนึ่งไฟก็ดับนะเนาะ นี่ก็วันที่เท่าไหร่12เนาะ เดี๋ยว วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยววันที่1ตังเข้าก็โอ้ต้องรอตังแม่มั้งไง พอตังแม่ผมจะเข้าขอไปกับตังแม่ผมจะออกก็ตั้งวันที่7เดือนหน้าเพราะว่าวิกหน้าไม่ได้ขอแกหรอก ไม่ได้ขอแกทำรถหรอกแกว่าแกต้องมีค่าใช้จ่ายแกเนาะ ผมก็คง น่าจะเอาแกวันที่7นะมั้งนะ7เดือนหน้า แล้วก็รวม ต้องดูก่อนไม่งั้นก็คง ถ้าทนได้ก็คงอยากจะไปทำรถวันที่10ทีเดียว รอเงินเดือนตัวเองรอบ2ออกด้วยนะรอบ2ผมได้ไม่เยอะนะผมคงคิดว่าเว้ยผมได้เงินเยอะไม่เยอะนะ รอบ2ออกไม่ถึงพันนะ <laughs> ก็พอได้ใช้นะพอได้จ่ายค่าโทรศัพท์นะครับ ก็นั่นแหละถ้าทนได้ก็คงรอวันที่10อ่ะ10เดือนหน้าค่อยเอารถไปทำนะ เพราะว่าผมก็หลักๆเลยที่ต้องทำคือเราเปลี่ยนยางมันก็ต้องถ่วงล้อตั้งศูนย์เนาะ อันดับรองมาก็คือ เปลี่ยนยางหุ้มเหล็ก แล้วก็ อันดับต่อมาที่ผมพูดไปหลังๆเนี่ยผมเริ่มลืมเหมือนกันนะ ที่ต้องทำอีกก็คือถอดกล่องโหลดออกกล่องโหลดข้างหลังออกเพราะผมทำทรงลุงไงเพราะที่ผมใส่กล่องโหลดข้างหลังก็คือผมจะทำเป็นทรงหน้าเชิด ทำเป็นเนี่ยไอ้ยีราฟแคะแต่ของผมมันจะเป็น แคะน้อย <laughs> ยีราฟแคะน้อยนะของผมอ่ะ ก็ทำทรงลุงแล้วก็เอากล่องโหลดออก ก็ต้องดูว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่แล้วถ้ายังพออยู่ก็ว่าจะให้เขาเปลี่ยนไอ้เนี่ยไอ้บูทยางหูแหนบอ่ะ ซ้ายขวาเลยให้เขาเปลี่ยนให้หมดนะหน้าหลังอ่ะ มันต้องยึดข้างหน้าข้างหลังอยู่แล้วก็เปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนซ้ายขวาเลย ต้องเขาเช็คราคาก่อนมันแรงไหมถ้าราคามันไม่แรงก็ เปลี่ยนให้นะ ก็คืออยากทำให้มันจบอะเพราะว่าตาหวานมันเหมือนท้ายมันเต้นนะเวลาออกตัวแรงๆ ถ้าเปลี่ยนบูทยางหูแหนบถ้ายังเป็นอยู่ก็เป็นกระโชกนะเป็นกระโชก เป็นกระโชกก็ ยังมีตังก็จะซื้อโชคใส่อีกนะ ก็เราดูก่อนนะ ถ้า กลางๆเดือนหน้าถ้าเหลือตังก็ เดี๋ยวจะซื้อโชคใส่นะครับ แต่ถ้าไม่เหลือตังก็ นั่นแหละ คงต้องได้สักประมาณเดือน9ปีหน้ามั้งก็ต้องดูก่อนนะครับนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝนเริ่มลงเม็ดใหญ่แล้วแต่มันยังลงไม่หนักนะเริ่มลงไล่เราแล้วนะเดี๋ยวผมก็คงต้องกลับบ้านก่อนเลยนะครับ นะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ